สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ พุทธพยากรณ์สงครามโลกโดย หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านผู้ฟังครับ องค์หลวงพ่อได้พุทธพยากรณ์โลกไว้ดังต่อไปนี้ว่า ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 8 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2533 เป็นอันว่า ในระหว่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท คงจะทราบว่าตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าวเปอร์เซีย กำลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกันก็คืออิรักฝ่ายหนึ่ง กับหลายประเทศฝ่ายหนึ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบกันคล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง ก็คือเยอรมันกับอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่ง อเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสอีกหลายประเทศร่วมกัน แต่ถ้าว่าสงครามนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ อันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างตั้งท่า ต่างคนก็ต่างเตรียมพร้อมที่จะลงมือซึ่งกันและกัน และคำพยากรณ์ ก็จะไม่ได้พยากรณ์ว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่ถ้าว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งเขาให้ชื่อว่า นอตราดามุส เขาได้พยากรณ์ไว้ล่วงหน้าถึง 2,000 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้คริสตศักราช 1990 จะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่3แล้วสงครามโลกครั้งที่3นี้ จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมาก แต่ความจริงหนังสือนี้อาตมาไม่ได้อ่าน เขาให้มาเหมือนกัน อ่านผ่านไปนิดเดียว แล้วเขาก็บอกว่าประเทศอเมริกา อาจจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ แล้วจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆเกิดขึ้น รวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนา ในระหว่างศาสนา กับ ศาสนาก็คือ ศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามเขาว่าอย่างนั้นนะ ตามที่หนังสือว่า หรือตามที่คนบอก อาตมาไม่ได้อ่านชัดทีนี้เรื่องของดามุสเขาพูดไว้ จะแน่นอนขนาดไหนก็เป็นเรื่องของเขา สำหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นสักยบุตรพุทธชิโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเราก็ มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่า อนันทะดูก่อนอานนท์ ถึงกึ่งพุทธกาล15 ปี จะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกลงจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชน และก็บุคคลในพินาศจะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะถือว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงนักยิ่งหาไม่ได้ทั้งนี้ ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้ว อานันทะดูก่อนอานนท์ จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ยักษ์นอกพระพุทธศาสนานั้นหมายถึง คนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายฝ่ายละมากๆสมณชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก นี่เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าท่านดามุตคนนี้ก็พยากรณ์ไว้ตรง แต่เขาบอกว่าคริสตศักราช 2000 โลกจะสลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด 5,000 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพยากรณ์ไว้ที่พระธาตุดอยกิติ ครั้งหนึ่งทรงตรัสว่า ชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพระพุทธศาสนาครบ 5,000 ปี นี่หมายถึงประเทศไทย เป็นอันว่าสงครามจะเกิดขึ้นที่ดามุตบอก ก็หมายถึงสงครามซีกตะวันตก หมายถึงอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆ กับตะวันออกกลาง สงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทยทีนี้เราย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่า ตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติตรัสรู้ว่าก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกลงมาจากอากาศ ไฟจะลุกจากอากาศ ก็เป็นความจริงในขณะนั้นปรากฏว่า ลูกปืนกลจากอวกาศหรืออากาศลูกระเบิดจากอากาศบ้าง ลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจากอากาศประเทศไทยเราก็พลอยยับเยิน ไม่น้อยเหมือนกัน เล่นเอาตู้รถไฟต้องไป ขี่กันซึ่งบางกอกน้อยทั้งที่ ตู้มันหนัก แต่แรงของระเบิดดันตู้รถไฟจนไปขี่กัน ตึกบ้านเรือนโลงลำบากมาก แต่ว่าสงครามนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง อันคือว่าสร้างความทุกข์บรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสงครามนี้อาตมาผู้พูดเองก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ เพราะว่าเคยอยู่ในระหว่างสงคราม ขณะนั้นอยู่กรุงเทพมหานครแสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ ต้องใช้ตะเกียง ตะเกียงน้ำมันก๊าซไม่มี น้ำมันโซล่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันมะพร้าวมาทำตะเกียง ของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วน เพราะหาไม่ได้ จะได้ก็จากญี่ปุ่น เวลานั้นเรามีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นัก เพราะระเบิดจากอวกาศก็ดีจรวดก็ดีหรือว่าระเบิดจากภาคพื้นก็ดี อาจจะเกิดกับโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้น หากว่าท่านถามว่าทำไมสงครามเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลาง แล้วจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจึงต้องหวาดระแวงความจริง ไม่ได้พูดให้ระแวงพูดให้ทราบ ตามความจริงหรือตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ผิด ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นการคาดคะเนมากกว่าอย่างอื่น คิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นระหว่างสงครามศาสนา ก็คงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงคราม ก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนา ถ้าเขารบกันแต่เพียงภายนอกก็ดี แต่บังเอิญคนที่นับถือศาสนานั้นๆทั้งสองศาสนาเกิดทะเลาะวิวาท รบราฆ่าฟันกันในเขตของเรา เขตของเราก็ต้องยับเยินไปเหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข สองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าก็แหลกถ้าบังเอิญเขารบกันก็ไม่เป็นไร ดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบ เราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบหรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบ แต่เขาจะยึด เรายอมให้เขายึดไหมล่ะ ในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย สำหรับความนึกคิดในเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พยากรณ์ ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักอะไรทั้งหมดเป็นแต่การคาดคะเนว่า เหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้นอาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะฟูขึ้น เพราะรับการสนับสนุนเรื่องการเงิน กำลังอาวุธจากที่อื่นจากนั้นเหล่าทหารตำรวจของเรา ก็ต้องเคลื่อนกำลังเข้าไปรักษาเขตที่นี้เขตต่อเขต เขตยันเขต เขตที่เขาก่อขึ้นเป็นเขตในประเทศไทย และเขตต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นเขตที่พวกเดียวกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม่ได้รับรองว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ถ้าเกิดจริงส่วนในประเทศไทยจุด ทุกจุดทุกภาค ก็มีบุคคลที่ถือศาสนาตรงข้ามกันกับศาสนาพุทธ ก็จะมีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันที่เชียงใหม่ อภิปรายก่อนหน้าที่พูดนี่ไม่ถึงเดือน เขาโต้กันถึงหลักสูตรการศึกษาว่า หลักสูตรพระพุทธศาสนาถูกลดลงไป หลักสูตรศาสนาอื่นเข้ามาแทนอย่างนี้ก็ต้องมีอาการน่าคิดว่า เขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมากหรือว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อน โดยเฉพาะระยะใกล้ก็ได้ ก็เป็นอันว่า ในเมื่อสงครามใหญ่มันเกิดขึ้นทางตะวันออกกลางทีนี้เศษสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทย ต่อไปก็เป็นการเดาอีกขอเดานะไม่ได้พูดตรงๆจะหาว่าดูผิดก็ไม่ได้เดามันผิดได้ขอเดาว่า ถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครจะให้เกิดเวลาที่พูดนี่นะ วันที่8ตุลาคม 2533 แต่ถ้าว่าหนังสือที่จะออกถึงเดือนมีนา ถ้าสงครามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิด ในระหว่างนี้ต่างคนต่างมอง มองต่าง ต่างคนก็ต่างพูด แสดงเรื่องการเมือง เอาเหตุเอาผลมาหักล้างกัน ก็ไม่แน่นักว่ามันจะเกิด ก็อาจจะบนบานศาลกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดี แต่ทว่าพระราชดำรัสขององค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพ.ศ.เอาไว้ เป็นอันว่าประเทศไทยก็คงจะถูกหางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นอันว่าเราถูกละอองฝน ดินแดนของเราจะไม่เสียแต่ทว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือ ของกินของใช้ราคามันจะแพงมากทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องใช้น้ำมัน โรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ ท่านดามดท่านบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องป่า ไปยิงที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำ ถ้าเราส่งเรือไปซื้อในเขตใดเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นเขตของศัตรูของเรือดำน้ำของเขา ก็อาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนที่พบระหว่างสงคราม จะมีความรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆอยู่ แต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทว่า สิ่งที่เราไม่ต้องกลัวอย่างหนึ่งก็คือเขาประกาศบอกว่าการสงครามนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้าง จะใช้นิวเคลียร์บ้างจะใช้นิวตันบ้าง นิวตอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา ท่านบอกว่ากันรังสีต่างๆได้หมดรังสีต่างๆ จะไม่สามารถกระทบกายหรือทรัพย์สินบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีของของท่านได้ที่ท่านทำให้นะ ก็เป็นอันว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พ.ศ.
2521 และท่านทำทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่า เกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องไปกลัวเลย รังสีจะไม่เข้าใกล้บุคคลที่มีของของท่าน ที่ทำให้ อยู่ไหนก็จะปลอดภัย ก็หาเอาเองก็แล้วกัน ของนั้นจะขอบอกเป็นในๆ เอาตรงๆเลยก็ได้ก็คือพุทธานุสตินั่นก็คือนึกถึงพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธเวลาหายใจ เข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้าน ตื่นขึ้นมาใหม่ๆบูชาพระก่อน ภาวนาว่าพุทโธ ก่อนอธิษฐานขอความปลอดภัยก่อนนะ จะไปก็เสกน้ำลาย ด้วยกำลังพุทโธทัก3 ครั้ง แล้วก็เดินทางออกจากบ้านไป หรืออยู่บ้านก็ได้ ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าท่านทำอย่างนั้นยังไม่เกิดความมั่นใจ ก็ให้เอาของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ติดกับร่างกาย แต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านะโมตัสสะ3 ครั้งแล้วกล่าวว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยจากนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดระเบิดหรือว่ากระสุนปืนของข้าศึก ก็จะไม่มี อันตรายกับท่านถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลัง ทีนี้เรามาคุยกันต่อไปนี่มันเรื่องคุยนะ ถ้าบังเอิญเวลานี้มีอิรัก ตั้งท่ายันอิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคน18 ล้าน แต่ถ้าว่าอิรักอิหร่านนี่รบกันประมาณ8 ปี พออเมริกาส่งกำลังเข้ามาในอ่าวเปอร์เซีย อิรักอิหร่าน กันชิบเลยพื้นที่ของอิหร่านอิรักยึดได้ ก็พันตารางไมล์ก็ตามคืนให้หมดปล่อยเฉลยให้หมด เวลานี้ศัตรูกับศัตรูอิรักกับอิหร่านเป็นมิตรกัน อิหร่านก็เข้ากับอิรักไม่เห็น ด้วยที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอ มาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎของพระศาสนา นี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อน เข้าอีกหนึ่งประเทศคืออิหร่าน อิหร่านนี้ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันหนักเหมือนกัน แล้วต่อมาอย่าลืมว่าสายเลือดที่ร่วมกันมา เขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นก็คือศาสนา คนที่นับถือศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลังอย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงกับคำพยากรณ์ของพระท่าน ในปีที่ยวนแตกอเมริกาหนีกลับบ้าน ปีนั้นก็ถามพระท่านว่า หลังจากนี้จะมีอะไรบ้าง สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหม ท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกนั้นหมายถึงว่า ทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวกร่วมกันทั้งหมด แล้วก็ตีกันในระหว่างฝ่ายต่อฝ่าย คือตีกันรบกันอย่างนี้เรียกว่าสงครามโลก แต่สงครามครั้งนี้จะเกิดทางด้านตะวันออกกลาง ท่านบอกตรงๆว่า จะเกิดที่ด้านตะวันออกกลาง เขายังไม่เรียกว่าสงครามโลก เขาเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อย ร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดามดว่า ถึงแม้อเมริกาจะอาจผูกนิวเคลียร์ ท่านไม่ได้บอกไว้คือไม่ได้ถาม รวมความว่าคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่า จะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว เวลานี้ตะวันออกกลางจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบรัดกันซึ่งมาการถูกบีบรัดนี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน สมัยเยอรมันก็ดี ญี่ปุ่นก็ดี อิตาลีก็ดี ที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็เพราะว่า การถูกบีบคั้นจากโลกตะวันตกหรือ หลายๆประเทศที่เรียกกันว่า สันนิบาตชาติในเวลานั้น สามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆ หาทางกลั่นแกล้ง ถ้าไม่รบก็อดตาย มีความจำเป็นจะต้องรบ หมายถึงว่ายอมเสี่ยง ยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพ การเสียประเทศจะต้องเป็น เมืองขึ้นของเขากับความตาย ทีนี้การรบความตายมันก็เกิด แต่เกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่มที่เป็นทหาร และบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิด คนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้น มันจะตายทั้งประเทศ เขาต้องตัดสินใจรบ เรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใด เวลานี้อิรักกับอิหร่านกำลังจับมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิม เขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก อย่างตอนใต้ของประเทศไทย คราวนั้นฟังข่าวจากโทรทัศน์จากท่านพลเอกณรงค์ กิติขจรท่านบอกว่า ใครล่ะพันเอกกันดาฟี ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยท่านเคยไปเจรจากัน บอกว่าอย่ามายุ่งกับประเทศไทยเลยแต่เขาบอกว่า รัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วยแต่ที่ยุ่งนั้นเป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทย ออกเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่ง เขาหวัง4จังหวัดแต่ความจริงถ้าเขายึด4จังหวัดได้ เขาจะเอาอีก8จังหวัดถ้า8จังหวัดได้เขาจะยึดอีก16จังหวัด ผลที่สุดเขาต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ความพอใจของคนไทยไม่มีชั้นใด บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าสงครามเกิดขึ้น ถ้าเราจำเป็นจะต้องเสียดินแดนเรื่องเสียเฉพาะนะ ไม่มีแน่นอนมันต้องเสียกันเรื่อยไป เวลานี้เราก็ไม่พอที่จะเสียแล้วแต่ที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่า สงครามจะเกิดขึ้นจริงสมมติว่าถ้ามันจะเกิดทีนี้เรื่องของศาสนา ก็จะเกิดขึ้นที่พูดนี้ไม่ได้อยู่ในคนสองศาสนาทะเลาะกันนะ เป็นเพียงว่าท่านรณรงค์ท่านบอกว่า ท่านไปพูดกับประธานาธิบดีของเขา ประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งเป็นเรื่องของศาสนา ทีนี้ศาสนาจะเอาเงินมาจากไหนก็ไม่ทราบไม่ได้เหมือนกัน รวมความว่าหันมาคุยกันในประเทศไทย ถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงๆเราจะเป็นอย่างไร ประการแรกเรายังพูดถึงศาสนาก่อน ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะต้องหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อย แต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี้มีมากการเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ที่พูดนี้ก็ขอเดาคิดว่าท่านที่เจาะคงจะเจาะไปถึงเพดานจริงๆของน้ำมัน รวมความว่าถึงน้ำมันถังใหญ่ๆจริงๆนะ เราจะพูดตามความเป็นจริงแล้วประเทศจีน เขาก็มีน้ำมันเขาอยู่สูงกว่าเรา ประเทศพม่าก็มีน้ำมันอินโดนีเซียก็มีน้ำมัน แล้วไทยล่ะอยู่กลางทำไมไม่มีน้ำมัน ทีนี้เวลาที่การเจาะน้ำมันการโดดน้ำมันเขาว่าได้น้อยแต่ความรู้สึกของผู้พูด หรือตามข่าวหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าความจริงประมาณน้ำมันที่ได้ มันมากกว่าข่าวที่เขาแจ้งมา ข้อนี้จะเท็จจริงประการใด ก็ไม่ทราบสุดแล้วแต่หนังสือพิมพ์ แต่เขาบอกเขาแจ้งได้น้อยก็ยังมีอีกหลายหลุมที่เขาเจาะพบแล้ว เขาบอกว่าไม่พอกับเชิงพาณิชย์ ซึ่งไม่ยอมดูดขึ้นมานี่ก็เป็นลีลาของพ่อค้าที่เป็น ของธรรมดาถ้ากำไรน้อย จะไม่เอาหรือจะมาพูดกันอีกทีหนึ่ง เวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาเรื่องวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้ว มีความชำนาญพอแล้วแล้วก็กำลังจะเจาะก่อน หนังสือจะออกมาก็คงจะเจาะแล้วมั้งเจาะก๊าซที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิม เอามารวมกันกับท่อเดียวกันขึ้นมาใช้ได้ปริมาณสูง ถ้าบังเอิญท่านหรือนายทุนท่านใดท่านหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี้ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขา เอาที่ใดที่หนึ่งได้สักที่หนึ่งที่พูดนี้เป็นการสมมุติกันนะ จะเชื่อหรือไม่สมควรเชื่อก็แล้วแต่ เพราะความรู้สึกว่ามีอยู่ว่าการเจาะที่แล้วมา เขาเจาะกันยังไม่ถึง ฝาผนังหรือเพดานของถังน้ำมัน ซึ่งมันเป็นถังใหญ่คุมจักรวาลมันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งต่างหาก คือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆ ประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมันจีน ก็เช่นเดียวกันและพม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกัน มาเลเซียก็เหมือนกันบรูไนก็เหมือนกันมันเป็นถังถังเดียวกัน ถ้าบังเอิญเราเจาะอย่างอังกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือเจาะลงไป ไปลึกใต้ดินถึง6 กิโลเมตรก็ได้น้ำมันขึ้นมาเพียงพอ แต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่งมีน้ำมันพอที่จะเจาะได้ ก็ลองเจาะลึกสัก6 กิโลเมตร จะมีผลเป็นประการใดเรื่องนี้ลองถามท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านมีความชำนาญในด้านนี้มากเรียกว่าด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ ท่านด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านบอกว่าถ้าเจาะลงไป6 กิโลเมตร ในถังน้ำมันที่มีพื้นแผ่นดินหนาหมายความว่า หลังถังน่ะลึกลงไปเจาะลงไปอีกแค่3 กิโลเมตร จะถึงผิวถังน้ำมันหรือ หลังคาน้ำมันถ้าเจาะถึง6 กิโลเมตรไอ้ท่อที่เจาะลงไปนั้นจะจมลงไปในถังน้ำมัน บ่อน้ำมันจริงๆครึ่งกิโลเมตรถ้าเจาะในที่ตื้น ที่บางจุดอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนัก ในที่นี้ถ้าเจาะถึง6 กิโลเมตร ท่อจะจมลงไปในเขตของน้ำมันประมาณ6 กิโลเมตร ถามว่าด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ ถ้าเราดูใช้อย่างปัจจุบันนี้ ถ้าทำอย่างนั้นจะใช้ได้กี่ปีท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอา30เท่าของปัจจุบันใช้ไป 5,000 ปีน้ำมันยังไม่หมดปริมาณยังไม่ลด นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและผู้ฟัง ถ้าบังเอิญท่านด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านพยากรณ์ตามความรู้ของท่าน แต่ตรงตามที่ประเทศไทยเราก็จะไม่จนอย่างอื่นไม่มีไม่เป็นไร ไฟของเรามีน้ำมันเราก็ถูกอุตสาหกรรมของเราลงทุนถูก เพราะน้ำมันถูกเราจะขายต่างชาติได้ดีระยะนั้นประเทศไทยเราจะรวย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ